Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday.
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวเชียงใหม่ เราไปถึงเชียงใหม่นะคะ คุณคาปอนะคะ ไฮโซคาปอจะมารับเราที่สนามบินนะคะ แล้วก็จะพาไปกินนะคะ นี่ก็จะมีแต่กิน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 
เรามี challenge วันนี้ก็คือ 2 วัน 20 ล้าน 2 วัน 20 ล้าน
ตื่นเต้นไหมคะ
Sunday.
ถึงเชียงใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังรอคาปอนะคะ มารับเราเพื่อที่จะไปกินข้าว เราไปดูกันว่า local guide ของเราจะพาไปกินอะไรเป็นที่แรกนะคะ ตอนนี้ถึงร้านแรกแล้วนะคะ ร้านแรกที่ โลโอ้ยลืมแนะนำ local guide
นี่มันมา เต็ม
Local guide นะคะ พามากินผักกินหญ้าที่โอกระจูสาขานิ่ม
ซิตี้
นิ่มซีเสง
มึงมันไม่ได้ชื่อนี้
มึง local guide กูแนะนำว่ามึง local guide มึงเอาดีๆ อ่ะโอเค
แต่มันมาแบบ rebranding
อ๋อ rebrand
มีการ
เขา rebranding นะคะ
ไม่ได้ทำการบ้านมาเลย
เราจะมาชิมเครื่องดื่มอันนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ
Passion Honey ค่ะ
Passion Honey นะคะ ชาจะเป็นยังไง ก็คือมีโยเกิร์ต มีเสาวรส มี honey ใช่ไหม นี่
เหมือนนมลอย ป้อนไหมกินป้อนได้ไหม
เฮ้ย อร่อยเนาะ
กูอร่อยจัง
กูอร่อยไปครึ่งแก้วแล้วเฟิร์น
เต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
เต็ม10ให้10ค่ะ
เต็ม10ให้
ไม่ชอบกินสมูทตี้
ให้
10ค่ะ
คนบอกว่าเอาเวลากูขึ้นมา
อันนี้เมนูสะพานโค้งนะคะ คือซี่โครงหมูอบซอสอะไรก็ไม่รู้ลืมอ่านในเมนูซอสบาร์บีคิว
I love it
เฮ้ย อร่อยนะ
ทำติดกูด้วยเหรอ มันแบบ
แล้วก็ไอ้ยำแซลมอนอะอร่อยมาก
สดชื่น
มันแบบ
ใช่
เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ หวานๆ จากมะม่วง
แต่ว่าโลกินยากมาก ต้องใช้มือใช่ปะ ชิมโลก่อน ยังไม่ตื่น
อุ้ยกูว่าต้องใช้มือว่ะ
นี่คือโรโปรนะคะ รูโปรสวยเหมือนกันมึง ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน อร่อย อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะรส
Dum
แล้วตอนนี้นะคะก็มาอยู่ร้านที่ 2 แล้วนะคะ ก็คือ Transit Number 8 ค่ะ ซึ่ง vlogger ทุกคนนะคะ ที่มารีวิวเชียงใหม่ก็ต้องมาที่นี่ ซึ่งตอนแรกอะเราคิดว่าเราจะไปร้านที่เขาไม่ค่อยไปกันนะคะ แต่สุดท้ายก็คือมันต้องมาใช่ไหมคะ ของมันต้องมาค่ะ ของมันต้องมา ไม่ใช่ของมันต้องมี ร้านตกแต่งสวยมาก ใครจะมาถ่ายรูปก็มานะคะ
คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่คะอ๋อรสชาติรสชาติรสชาติเป็นยังไงบ้างอร่อย
เมื่อกี้กูให้ไปเท่าไหร่นะ รสชาติอร่อย อร่อยอร่อย อร่อย อร่อย อะไรต่อดี อะไรต่อคะ แล้วก็ มันจะมีอย่างนะคะสองฝั่ง แล้วก็จะเป็นมุมถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้ งั้นเดี๋ยวเราไป ร้านต่อไปเลยดีกว่า สู้ไหมคะ อิ่มยัง <laughs> Hi bye ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุดอยคำนะคะ
เอากูมาแบกกูว่า
เรามาตำแหน่งที่เราควรจะมาแล้วค่ะอ่ะเชิญแผนกล้องไปค่ะ
เพื่อ อันนี้เพื่อนมาบนนะคะ
บน มาบน
เพื่ออะไรนะคะ
พูดไม่ได้อะ
อ๋อ โอเค หมวกเก๋ปะเหมือนมาเกาหลีปะเออ ไม่ใช่เกาหลีจ้า เชียงใหม่จ้า
เจียงใหม่เจ้า
ว่าต้องเงียบๆ
เอามาเสียงเสียงสีกัน เป็นเพราะมึงแล้วที่ฝนตก
First time ของน้องเฟิร์นนะคะ ฝนตกมากค่ะตอนนี้ ฝนตกมากคือแปลว่าอะไรวะ <laughs> ฝนตกมากค่ะ ฝนตกหนัก
แล้วคนเขาถาม what's next
ตอนนี้เรากำลังจะไปเสี่ยงเซียมซีนะคะ เมื่อกี้บนเรียกว่าบน
อะไรดีไหม
เรียกว่าบนก็ว่าได้นะคะ
Saturday.
ตอนนี้เป็นเวลา 4:48 นะคะ ก็กำลังจะเข้าไปโรงแรมเพื่อเช็คอินนะคะ ตอนนี้ฝนตกจ้า
อีกแล้ว
แล้วคือขึ้นเขามาเพิ่งอธิษฐานว่าอย่าตก เพราะว่าต้องลงก่อนเนาะ
รอให้ฉันลงก่อนค่อยตอบได้ไหม
รอให้ฉันลงก่อนค่อยตกได้ไหมหัวเปียกมากตอนนี้
มันอาจจะแรงกว่านี้ก็ได้
เดี๋ยวว้าไปโรงแรมเลยแล้วกัน เย่ อุ้ยเหงา ไม่อยากแปรงฟันคนเดียวเลยอะ
มึงต้องแบบกระจกพิเศษเจ้าของ
อ๋อ โอ๊ย กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
ฉันไม่สิฉันไม่สิ
เย่เย่ อุ้ยทีวีใหญ่มาก
อุ้ยไม่เหมือนของเขาเลย200 บาท
อุ้ยวิวแบบ เป็นแบบวิว
อีเหี้ยเนี่ยว่าวิวแล้วมันบอกว่า city view นะ
ก็
ก็นี่ไง city view
city view
เรียวเรียว
อันนี้เราอยู่ที่ร้านที่เท่าไหร่เราจำไม่ถ้วนแล้วแหละเมื่อเช้าเราไปไหนมาวะ
โอกระจู
โอคาจู ก็
Transit number ไป
Transit Number 8 แค่นี้ปะ
แค่นี้แล้วก็ไปวัด
แล้วก็หลวงพ่อทันใจนะคะ แล้วก็เข้าไปโรงแรมเช็คอินนะคะเปลี่ยนชุดต่างๆ
เราขอให้ฝนไม่ตกเป็นสิ่งที่ได้
ขอให้ฝนไม่ตกนี่คือฝนตกหนักมากจ้า มานั่งรอคิวอยู่ที่ต่องเต็มโต๊ะนะคะ นิมมาน
แต่ตอนนี้มันเป็นตองโต๊ะเต็ม Oh my god
ซอยไหนอ่ะ
โอ้ย
ไม่รู้ค่ะ ไป search Google เอาเองนะคะ
อีก6 คิว
อี6คิว ชิมอย่างแรกเลยนะคะ กินอะไรดีวะ ต้มยำ จิ้นจิ้นจิ้น มันอ่านว่าอะไรแม่
เออไม่แน่ใจ
จิ้นไก่
อ่านว่าอะไร
สั่งเพิ่มได้ไหม
ดีไหม
กูอ่องเหรอ เห็นไหมกูบอกแล้ว
มันเหมือนกินแบบ
ไข่เค็ม
แล้วข้าวเหนียวต้องรออันนี้ต้องแบบ
คาโปมันเหมือนแบบใส่แบบสมุนไพรแบบกัญชา อะไรแบบเนี้ย เหมือนลาบคั่วมึง
มันใส่หม่าล่าปะ
เออ คล้ายๆ อร่อยมาก
กูรู้แล้วว่ามันคล้ายหม่าล่าไม่เคยกินแต่กูกินได้แต่กูกินได้
มึงไม่กินเหรอ
แปลกใหม่สำหรับกู
มันจะงงๆอยู่เว้ยตอนแรก
มันมีความงง
ไม่มันเป็น
มันจะลิ้นชาใช่ใช่ใช่
พริกดำ
อ้าวเมื่อกี้ไม่ได้กดอ่าน อร่อยไหมคะ
คะแนนความอร่อย
เต็ม10ทำไมพูดเบา บทเดิม
ส่วนคะแนนความอิ่มให้เท่าไหร่คะ
ให้หมื่นค่ะเพราะว่าอิ่มมากอิ่มไม่ไหวโต๊ะข้างๆยังไงนะคะ
ตอนข้างคือบอกว่าอะไรนะ อิ่มจะอ้วกเราค่ะ
โต๊ะข้างบอกว่าจะอ้วก
เล่นสองเทคกันเนาะ
จะอ้วกจริงข้างหลัง ตอนนี้เราอยู่ที่วันนิมมานนะคะวันนิมมานนี่คืออะไรเอ่ย
คือ นิมมานหนึ่งเดียว ถ้าทูนิมมาน
มึง สาระให้คุณผู้ชม
Community Mall แล้วจ้ะ
สวยมากบอกเลย
หมายถึงนิมมาน
มึงดูสิ
ไม่ ปล่อยจังหวะนี้กูเล่นป้อ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเบียร์แลบนะคะ local guide ของเราพามานะคะ เบียร์เขาเยอะมาก เยอะแบบแล้วคือ
มาก
ตั้งใจอ่านมากว่าแบบเขาก็จะเขียนบอกในเมนูว่า มากสุดท้ายก็คือได้ตัวนี้มา Delicious Fresh Haze อีเหี้ยอินเดียอินเดีย เว้ยมันเป็นอินเดียเบียร์อินเดีย พนักงานเดินมาค่ะตอนแรกเราบอกว่าไม่ได้สั่งอันนี้นะคะ
อะไร
แล้วเขาก็บอกว่าลูกค้าคะอันนี้อร่อยมากเลยนะคะ
เพราะว่ามันล้นสต็อกอยู่ตอนเนี้ย
เพราะมันลด
ลูกค้าหลายท่านสั่งตัวนี้อะค่ะก็เลยบอกเอางั้นเอาตัวนี้ละค่ะไม่เป็นไร แล้วเพื่อนก็เอาไปชิมค่ะเป็นยังไงคะ
กูอะ คาปอนะคะคาปอชิม เนี่ยคาปอชิมจากในนี้ยกหยดเดียว มาก
ป้ามันจะไปขมอะไรกัน
พุ่งออกมาพุ่งออกมา
ใหญ่ๆแต่ขอเล่นหน่อย เอ้ย
เหมือนเดินทางไปแบบอินเดีย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคม
เกลียดว่ะเกลียด
ตอนนี้ก็คือกลุ่มแล้วนะคะตัดภาพวันนี้ไปที่เบียร์แลบเลยแล้วกันแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังออกไปที่ไหนวะ อ๋อตอนนี้เราอยู่นิมมานนะคะกำลังจะไปร้านโดนัทชื่อดังนะคะของที่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอปิดก่อนไปเจอกันที่ร้านเลย
ขอบคุณนะคะ เป็น268นะ
คนเยอะมาก นี่ที่นั่งฝนตก คนเยอะ ตอนนี้เราวาร์ปมาที่ร้านอ่านว่าอะไร อ่านไม่เคยถูกเลย เขาแนะนำเป็น ลา เต้เย็นนะคะ
Special latte
ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร
เป็น special ของเขาเป็นแบบอารมณ์คั่วอ่อน
คั่วอ่อนไปถึงกลาง ราคาน่ารัก ขออนุญาตชิมนะคะกาแฟ
ได้ค่ะ
กินง่ายอยู่นะ
แต่นมมันโดด กาแฟไม่ได้โดด
แต่ว่าพนักงานดีมากมากมาก พนักงานดีมาก ไม่มีที่นั่งจ้ะเมื่อกี้ไปร้าน
พี่
หมูมา
อ๋อ
ก็เลยได้ซื้อโดนัทมากินที่โรงแรมนะคะ
อ๋อ
มึงเหมือนเด็กอ่ะ
คือเก้าอี้เตี้ยไง
ชิม
ชิ้นไหนก่อน
ตอนนี้เราสั่งเป็น
สามชิ้น
อะไรบ้างเอ่ย
อันแรกเป็นเหมือนครีมสตรอเบอรี่
โอ้ยอันเนี้ย
อันนี้คือครีม
อันนี้น่าจะ
ดัง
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 ดังแบบไหน
โป๊ะโป๊ะ
ปังปัง
เชื่อดังจริง
ดัง
อันนี้เป็น
อันที่สองเป็นเลมอนอัลมอนด์
เลม อันนี้ครีมบรูเล่ ชิมเลยมึงหั่นให้หน่อยดิ
ชิม
กูหั่นต้องใช้หลักการในการหั่น เอ้ยคิด
ชิมสตรอเบอรี่ก่อน
ไปกินพร้อมกัน
โอ้ย
โอ้
เละเละเละ
ใช้มือไหมล่ะ
ยังไง
กูว่าเละชัวร์
ครีมมันแบบ มัน เสื้อ
อืม
มันไม่หวานมากเนาะ
อืมนุ่มดีนะควรไหมใช้ชื่อว่าหู
หูมโอ้ยเปล่า
แล้วอยู่
อร่อยพี่ไปซื้อมา3 ชิ้น199 บาทก็แพงอยู่นะพูดถึงโดนัทเนาะ
60 กว่า
ร้านเขาจะมีประมาณ4 รสเนาะ choco banana เลมอนอัลมอนด์สตรอเบอรี่ crème brûlée นะคะไปลองกันได้รสชาติ คือหัวชน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมัทแชทเพนแล้วนะคะเมื่อกี้สั่งไปประมาณเครื่องดื่ม3อย่างแล้วก็ขนมเค้ก1ชิ้นนะคะ
ตา ท่านป้อเดียว
อุ้ยร้านน่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พูดเป็นเล่น อร่อย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะ กลับที่พักนะคะ หลังจากที่ไป Much Happen มานะคะ แล้วก็ได้เวลาที่จะต้องส่งคาปอนะคะ ไม่ใช่คาปอต้องไปส่งเรา แล้วก็แยกกับคาปอนะคะ ตรงนี้
ตรงนี้ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้คาปอก็จะไป เริ่มงานนะคะ
แม่ฮ่องสอน
ที่แม่ฮ่องสอนแล้ว ส่วนเราและท่านป้อนะคะ ก็จะลุยเชียงใหม่กัน2คนนะคะคืนนี้จะรอดหรือไม่
ลุยเชียงใหม่กันสองคนค่ะ จะรอดหรือร่วงค่ะติดตาม
ติดตามนะคะ โอเคค่ะปอ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะวาร์ปมาสู่ร้านสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะคะ
ท้ายสุดไหมยังไม่รู้นะ
ท้ายสุด ยังไม่รู้นะคะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะสุดท้ายแล้วเพราะว่าเหนื่อยมาก ก็คือเรามาอยู่ที่ร้าน Ginger Farm นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันคือเขาขายอะไรบ้างแต่ว่า เห็นใน vlog ของ
Vlogger คนอื่นๆเด้อ
คนหนึ่งนะคะแล้วแบบน่ากินอะไรอย่างนี้ ก็เลยเห็นแล้วก็เดินเข้ามาอยู่หน้าวันนิมมานนะคะ
วันนิ่มวันของ
เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรน่ากินบ้าง อันนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่
ถ้ามันเผ็ดอีกนิดนึงอ่ะไม่หรอกเขาไม่ใส่ผงนัว
เขาไม่ได้ใส่ชูรส
ถ้าเขาใส่ผงชูรสก็คือจะแบบชิมเป็นจิบเลย
ชิมยำต่อ
อาชิมตำ ต้องน้ำยั่วๆต้องน้ำยั่วๆ
ชิมน้ำได้ไหม กูต้องทำสร้างคอนเทนต์เหรอ
จริง
ฉันต้องสร้างคอนเทนต์ใช่ไหมคะ
ดี
ดือ
ดี
มากินได้นะคะ Ginger Farm โอเค งั้นขอปิดคลิปเชียงใหม่ไว้เพียงเท่านี้นะคะ กับร้าน Ginger Farm ที่วันนิมมานนะคะทุกคน บ๊ายบาย